คุณมีนครับกับ
ครับผมสวัสดีครับ
รางวัลที่ได้รับวันนี้ครับ KAZZ Award ครับชื่อรางวัลว่า
ครับผม ก็เป็นรางวัล Shining Star of the Year นะครับผมก็จากทาง KAZZ Award ในปีนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ
การการสร้างการสร้างคุณชายเป็นไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่า ทุกคนเห็นถึงอ่าผลงานที่เราทำออกไปครับผมผมว่างานที่เราทำออกไปก็อ่าทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับ
อ่าผลงานของเราต่อไปจะเป็นจุดอักษรเนาะ
อ่าใช่
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็มีเรื่องดุจอัปสรครับผมวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เสนอเป็นตอนแรกนะครับ
เป็นไงบทบาทของเรา character คุณชายอยู่ใน part ของคุณชาย
ก็ รับบทเป็นชวิตนะครับผมเป็นฝั่งเทวพรหมครับผมจะเป็นเพื่อนกับอาศิระครับเป็นพระเอกในเรื่องดุจอัปสรนะครับผมก็จะเป็น เป็นเพื่อนรักกันที่แบบโตมาด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีป่วนๆกันบ้างครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ความสนุกสนานมันมันมาแต่ละ part แต่ละตอนอยู่แล้วของเราจะเป็นประมาณไหน
อ่าใช่ ดุจอัปสรนี้เป็นละครตลกครับ ตลกกี่โมงอ่าล้อเล่นล้อเล่นก็มีหลายอารมณ์มากครับในเรื่องดุจอัปสรครับผมก็เข้มข้นแน่นอนครับรับประกันได้เลย
อ๋อ รัศมีความเป็นแบบคุณชายแต่ละคนก็โหชายมาหมดเลย่
อ่าใช ก็แต่ละคนคือมาดีทุกคนทุกคู่ด้วยครับผม
อืม ครับอืมต่อของมีนเราจะเป็นในรูปแบบไหนเป็น
ก็จะเป็นในรูปแบบอ่า
character เป็น
เป็น ความรักที่แบบเราไปรักน้องสาวของเพื่อนตัวเอง
อ๋อ
แต่จริงๆชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ด้วยความที่เรา เป็นนิสัยแบบออกเพย์บอยหน่อยผู้หญิงเลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเราเองครับผมเราก็เลยแบบเราต้องสู้
ของเรา
อะไรเงี้ยสู้เพื่อ คว้าความรักครั้งนี้มา
เออมันมันกดดันอะไรไหมพอเราว่าเออมันที่ผ่านมามันดีมาทุกตอนทุกคุณชายอะไรเลยของเรา
อ๋อ ถึงว่ากดดันไหมก็ไม่ค่อยกดดันครับก็รู้สึกยินดี ที่กระแสแต่ละตอนมามาดีครับผมรู้สึกยินดีครับ
เออนอกนอกจากจบเรื่องนี้ยังมีละครอะไรหรืออะไรตามมาด้วย
ก็วันนี้ผมเพิ่งปิดกล้องเรื่อง
เป็นกล้องเรื่อง
อ่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวไปครับผมก็
อ๋อ
เรื่องนี้น่าจะ on air ประมาณปีหน้าครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์ของน้องปิง มีซีรีส์อ่าเกมนี้เพื่อนายนะครับผมก็มิถุนายนนี้เหมือนกันครับ
อ๋อ คือจะได้เห็นผลงานของมีนต่อเนื่องเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ ได้เห็นผลงานปีนี้แน่นอนครับ
เออแล้วกับซีรีส์ที่มีคู่กับน้องน้องปิงมันจะมี on อยู่ไหม The Rebound อะไร
ก็มีครับมิถุนายนนี้ครับได้ดูกันแน่นอนครับ
เออเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับบาสเกตบอลเป็นแบบทีมมีทั้งแนวความรักครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบมีทุกครบทุกรสแน่นอนครับ
เราก็เข้าทางเลยบาสอยู่แล้ว
ใช่ก็เข้าทางครับก็เล่นเป็นอยู่แล้วแล้วก็ มีแบบไปสอนสอนแบบคนที่เพิ่งเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสอนสอนน้องด้วยนะสอน
ใช่สอนสอนปิงด้วยคือสอนหลายคนเลยครับ
อ่าล่าสุดเหมือนว่ามีนได้เป็น เดบิวต์ในปีนี้แล้วมีแบบเออ
อะไรนะครับ
สปริงไม่ได้เดบิวต์
อ๋อก็ เออเข้าเข้าใจน้องครับเพราะน้องก็ไม่มีเวลาแล้วก็ติดเรียนด้วยครับก็เข้าใจครับเข้าใจ
เออเราได้คุยหรืออะไรกันไหมครับ
เราก็แบบคือด้วยความที่เราทำงานอยู่แล้วแล้วเราแบบ คือเราก่อนหน้านี้เราก็เป็นทั้งนักกีฬาทั้งเรียนทั้งอะไรเงี้ยผมเข้าใจเลยว่าเราไม่สามารถ control ได้หมดครับผมก็แบบให้แนะนำน้องว่าแบบเออก็ไม่เป็นไรเราก็แบบ ตามเส้นทางที่เราแบบพอไหวอะไรเงี้ย
เออเขามาคุยหรือปรึกษาอะไรเราไหมหรือเราให้กำลังใจอะไรน้องไหมครับ
ก็มีคุยคุยครับมีคุยคุยครับก็ให้คำปรึกษากันแล้วกันครับ
อ่าสุดท้ายให้มีนฝากนะครับผลงานที่ได้รับ
ครับผมก็ ฝากเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับผมวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนี้นะครับฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมีนครับขอบคุณครับ